ครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่างโอมนะครับ เป็นช่างมุงหลังคาทั่วประเทศไทยนะช่างโอม
ครับผม
ก็ มีคำถามจากลูกค้าครับชอบถามกันมาว่า เอ๊ะทำไมเราถึงไม่ยิงสกรูทุกแผ่น อันนี้คือสกรูเนาะที่เรายิงแต่ทำไมเราถึงไม่ยิงทุกแผ่นครับช่างโอมให้คำอธิบายหน่อยลูกค้าจะได้สบายใจครับผม
ครับผม ครับผม อันนี้สกรูเราจะยิงแถวเว้นแถวนะครับคำว่าแถวเว้นแถวคือยิงแถวที่หนึ่งแถวที่สองเราเว้นไว้ แถวที่สามเรายิงเราก็จะแถวที่สี่เราก็จะเว้นไว้แถวที่ห้ายิงแบบนี้
ครับ
ครับ
ด้วยเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องทำอย่างนั้นครับช่างโอม
อันนี้มันคือมันจะสะดวกต่อการซ่อมบำรุงครับผม สมมุติกระเบื้องเราแตกแผ่นนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราจะเปลี่ยนกระเบื้องแถวนี้เราแค่ยกกระเบื้องตัวนี้เราสไลด์กระเบื้องขึ้นแต่ทีนี้เราก็จะถอดสกรูตัวนี้
อ่า
แล้วเราก็จะเปลี่ยนแผ่น แล้วเราก็สามารถดึงสไลด์กระเบื้องเก่าลงได้เลย
อ่า
ส่วนเรื่องความแข็งแรงความคงทนด้วยกระเบื้องมันน้ำหนักเยอะอยู่แล้วนะครับผม แล้วตัวเนี้ยเรายิงแถวเว้นแถวเนี้ยกระเบื้องมันจะเป็นตัวกดของแต่ละแผ่นไว้
ครับ
ทำให้กระเบื้องไม่สามารถปลิวได้หรือหลุดได้ครับผม
นะก็คือโดยมาตรฐานของผู้ผลิตเขาก็แนะนำมาให้ยิงแถวเว้นแถวนั่นแหละครับ
ใช่ครับผม
ก็ประหยัดด้วยแล้วก็เผื่อในการซ่อมบำรุงด้วยนะครับช่างโอมเนาะ
ใช่ครับผม
โอเค
โดยหลักๆเลยก็จะสะดวกต่อการซ่อมบำรุงครับผม
ครับโอเคขอบคุณมากครับช่างโอม
ครับ สวัสดีครับ